นี่ดูการขับเรือ ยากนะผมว่านะ กำลังจะออกแล้วผม ลุงแกบอกว่าต้องใส่ประมาณเกียร์2หรือเกียร์3ครับถ้าวิ่ง ใช้ในการเดินทางนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวฟังเสียงก่อน ก็กำลังใส่เกียร์อยู่ครับตอนนี้ อันนั้นน่าจะเป็น เบรกคลัตช์ครับผม อันนี้เวลาวิ่งนะถามคุณลุงเขาคุณลุงบอกว่าวิ่งด้วยประมาณสักเกียร์2ถึงเกียร์3ประมาณนั้นนะเวลาวิ่ง ก็ขับไม่ได้ง่ายนะฮะ เพราะว่าการที่เราจับ ตรงนี้ จับตรงนี้ นี่นะครับจับแถวๆเนี้ย มันจะสั่นสะเทือนนะเพราะว่า มันไม่มีโช้คเหมือนรถยนต์นะครับนั่นก็แปลว่าแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์แล้วก็ชุดเกียร์นะครับมันจะส่งมายังแขนเราเต็มๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเนี่ยฮะเป็นเกียร์กับคลัตช์นะครับตรงนี้ แล้วก็ ประมาณนั้นนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเกียร์กับคลัตช์แล้วครับตรงนี้ เท่าที่ดูอยู่ เครื่องยนต์นี่อาจจะเร่งจากที่ สายนะนี่สายอยู่ นี่ตรงนี้ นี่น่าจะเป็นคันเร่ง ครับเขาไปแล้วครับ เมื่อตะกี้นะตอนเขาวิ่งนะครับ จะเห็นว่าเขาวิ่งอ้อมนะวิ่งอ้อมไปทางด้านนั้นนะครับ แล้วก็ออกไปโน่นแล้วก็เลี้ยวไปโน่นนะครับ นี่ไปทางด้านนี้แล้วก็เลี้ยวไปนั้นแล้วก็ไปนั่นแล้วก็ออกโน่น พอเราขึ้นมาอยู่ตรงนี้เรารู้เลยว่าทำไมเราต้องวิ่งแบบนั้นครับเพราะว่ามันเป็นร่องน้ำลึกอยู่เห็นไหมอันนั้นสันทรายนะครับอันนี้ร่องน้ำลึกครับนั่นเห็นไหมครับ ไอ้ดำๆนั่นแหละครับ ก็คือออกไปครับ ออกไปแล้วก็ออกไปด้านโน้นนะครับ ก็บอกแล้วว่าการขับเรือนี่ก็ต้องดูร่องน้ำด้วยนอกจากจะบังคับ อะไรต่างๆนานาแล้วก็ต้องดู ร่องน้ำด้วยนะดูหินดูอะไรด้วยนะครับผม ไม่อย่างนั้นเนี่ยเห็นไหมฮะที่นกกระยางยืนอยู่ตรงนั้น มันจะมีโขดหินอยู่ครับมีโขดหินใหญ่เลยตรงนั้นนะครับ นี่ก็บรรยากาศป่าตองครับผม บรรยากาศป่าตองวันนี้ดู ผมเห็นแล้วนึกถึงตอนสึนามิทุกทีครับแต่ตอนนั้นผมยังไม่อยู่ผมไปไล่ดูคลิปเก่าๆนี่โอ้โห น้ำนี่ลงไปสุดนู่นเลยนะ แล้วก็ตอนที่ขึ้นกลับมานี่เป็นคลื่นสูงประมาณเกือบ6 เมตรนะที่เขาบอกกันเอาละ วันนี้ก็ให้มาดูเรือเพียงเท่านี้ครับการขับเรือเห็นไหมนี่ลำนี้ก็เห็นไหมก็อ้อมไปเหมือนกัน เพราะว่ามันต้องขับตามร่องน้ำครับบนถนนเนี่ยเรามีถนนแบบนี้นะครับแต่ว่าในทะเลเนี่ยมันก็มีถนนมีร่องน้ำ ร่องน้ำก็เปรียบเสมือนถนนของเรือ นะครับ จะได้ไม่ชนหินชนอะไรก็แล้วแต่นะครับผม